สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้แสผู้สาว ผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวครับผมมื้อนี้ได้เป็นเมนู ตำบักแตงพี่น้องครับปิ้งตับหมูครับผมพี่น้องครับตอนใหญ่ๆครับพี่น้องเบิ่งพี่น้อง ปิ้งแล้วใหม่ๆนะครับพี่น้องครับมาแซ่บๆนำกันครับผมพี่น้องครับมื้อนี้สำหรับเมนูนี้ครับอุ้ยจวดจัดคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับมา แซ่บๆนำผมครับขาดบ่ได้ก็เป็นข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับพี่น้องครับเอาอันนี้ก็เป็นผักเนาะผมเอามาใส่ให้มันคือสั่นละพี่น้องบ่แม่นผักกลับเด้อครับ มาพี่น้องแซ่บๆนำผมเด้อก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเด้อครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมา แซ่บนำกันคือเก่าล่ะครับสำหรับหนุ่มสกลและจัดให้คือเก่าบ่มีปัญหาครับพี่น้องครับมากินคำใหญ่ๆนำผมเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยพี่น้องเลย ตำแตงพี่น้องใส่ปลาแดกนัวๆ พี่น้อง คักขนาดครับพี่น้องครับ มาพี่น้องมา กินแซ่บๆเหมือนผมครับ จวดขนาดพี่น้องเลย พริกเผ็ดๆเลยพี่น้อง ขอข้าพี่น้อง มาพี่น้องมากินนำกันครับ พี่น้องเอ้ยตำแตงเส้นปลาแดกหอมๆเลยครับ สดคือเก่าเหรอครับพี่น้อง สำหรับหนุ่มสกลแล้วเมนูไหนก็สดคือเก่าครับพี่น้องครับ มา แซ่บๆเหมือนกันครับ ตอนยังไงเลยพี่น้อง งามเลยพี่น้อง ปิ้งตับทาเกลือพี่น้องเลย กาดพี่น้อง คักขนาดครับพี่น้องครับ พริกยวดดีฮะพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา ตำแตงครับ คักขนาดพี่น้องเลย ครับพี่น้อง เข้ากันดีขนาดพี่น้องเลย มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ คักพี่น้อง ปลาแดก สูตรหนุ่มสกลคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สูตรหน้าใสได้สิวพี่น้องเลย หอมๆคือเก่าครับ คักคักพี่น้องเขาท่าขนาดเลย แซ่บพี่น้องเลยลองเนื้อพี่น้องเลย ปิ้งตับหมูครับผม แซ่บกับตับมันแตงพี่น้องเลย บ้า พี่น้อง ใส่ขอคำยังไงคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับสำหรับหนุ่มสกลแล้ว คำยังไงคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย จับทั้งสดกับพี่น้อง บ้าพี่น้อง จวดดีฮะพี่น้องเอ้ย โอ้ได้การพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แซ่บนัวอีหลีพี่น้อง ตอนใหญ่ๆพี่น้อง ใส่จังซี่โลดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง สุดยอดครับผม คักขนาดพี่น้อง พี่เม็ดพี่น้องเอ้ย แซ่บกระดอพี่น้องเอ้ย ได้การพี่น้อง โอ้ บ่ได้กินโดนแล้วครับเมนูนี้ก็ได้ ใส่จังซี่เลยพี่น้องสด เข้าท่าขนาดพี่น้อง แซ่บพี่น้องเลย เผ็ด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง นัวคักอีหลีพี่น้องตำแตง อิ่มพี่น้องเอ้ย สำหรับเมนูมื้อนี้ก็เป็น ตำแตงพี่น้อง กับปิ้งตับ <laughs> เผ็ดพี่น้องเอ้ยเอ้า สุดท้ายก็บ่มีหยังคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเด้อพี่น้องเด้อในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อพี่น้องเด้อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผม หนุ่มสกลคนโก้ครับพี่น้องครับการกระทำใดวาจาใดของหนุ่มสกลเนาะครับเนาะบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผมแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตาม เขามาคอมเมนต์เขามาเบิ่งคลิปเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับหนุ่มสกลมื้อนี้ก็ลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้แหละครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ